อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 4 วิธีรับมือกับปัญหาที่มากับช่วงชีวิตที่แย่ๆ ท่านผู้ฟังครับ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ได้เคยทรงตรัสเอาไว้ว่า ทุกสิ่งนั้นไม่เที่ยง มีเกิดก็ย่อมที่จะมีดับ ไม่เพียงแต่สิ่งที่มองเห็น แต่ยังได้รวมถึงสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ ก็อย่างเช่นในเรื่องที่เป็นความคิดความอ่านของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรเลยที่มันจะจีรังยั่งยืน ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ทุกวันนี้เราก็อาจจะสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน แต่เมื่อมันถึงยุคสมัยที่เปลี่ยน เวลาที่เปลี่ยน อะไรมันก็เปลี่ยน บางทีเราก็ถึงกับล้มละลายไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว และเมื่อชีวิตมันก็ได้ดำเนินไปบนความไม่แน่นอนเช่นนี้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็อาจจะประสบกับเรื่องราวเช่นนี้ได้ ทีนี้ก็จึงเป็นคำถามที่ว่า แล้วเราจะฝึกยอมรับความจริงตรงนี้กันได้อย่างไร เราก็ลองมาพิจารณาวิธีรับมือเมื่อเราเจอกับปัญหาแย่ๆ ก็มีด้วยกัน4ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ก็คือความหมายที่ตรงตัวเลยครับ ก็คือเราจะต้องหัดยอมรับความจริงให้ได้ ก็เพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือ การที่เรายอมรับความจริงว่าชีวิตของเรานั้นมันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเราไม่อาจจะหนีจากความทุกข์ได้ ความสุขความทุกข์ก็มักที่จะเป็นของคู่กันเสมอ และในเมื่อถึงตอนที่ช่วงชีวิตของเรานั้นจะดีหรือไม่ดี เราก็ต้องเลือกที่จะยอมรับที่จะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็ล้วนขึ้นอยู่กับจิตใจของเรานี่เองครับ ข้อที่2ก็คือการยิ้มยอมรับให้กับตัวของเราเอง เพราะต่อให้ตัวของเรานั้นไม่มีที่พึ่งพิงอาศัย แต่ก็อย่าได้ลืมนะครับ ว่าเรานั้นก็สามารถเติมกำลังใจให้กับตัวของเราเองได้ แม้ในตอนที่ไม่เหลือใครสักคน ก็ยังเหลือตัวของเราเองนี่แหละครับ และเมื่อโลกแห่งความจริงนั้น ไม่ได้สวยงาม ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดฝัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ก็ขอให้ตัวของเรานั้นจงได้ตั้งสติ และหลับตานับ1 ถึง 10 หายใจเข้าให้ลึกๆ แล้วก็พูดกับตนเองว่า ที่เราได้ทำมานี้ มันก็คงจะดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้แล้ว แล้วก็ลืมตาจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าซะครับ ข้อที่3ให้มองหาต้นเหตุของปัญหา ก็เพราะว่าทุกปัญหานั้นก็ย่อมที่จะมีทางออก มีทางแก้ไขอยู่เสมอ เราก็จึงควรที่จะตั้งสติให้ดี ลองมองหาต้นเหตุของปัญหานั้นดู ค่อยๆพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าเราควรที่จะแก้ไขจากจุดไหนก่อน จะต้องพยายามที่จะแก้ไขมันให้ได้ อย่าได้นิ่งเฉยโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นแล้วเราก็จะมานั่งเสียดายในทีหลังครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่4ก็คือมองในแง่บวก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องคิดในเรื่องที่เป็นแง่บวกเอาไว้บ้าง อย่าไปคิดแต่ในข้อเสียเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันก็มีหลายด้าน ก็ขอให้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ ณ วินาทีนี้ และหากว่าท่านผู้ฟังนั้นได้พิจารณาให้ดีกับเรื่องที่ได้นำมาเสนอนี้ เมื่อได้ฟังจบลงไปแล้ว ท่านผู้ฟังก็จะมีภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตที่มากขึ้น ก็ขอให้จงใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็ง อย่าได้ไปสนใจกับคำสบประมาทของคนรอบข้างให้มากนัก ก็ขอให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจ และก็ยอมรับให้ได้กับความไม่แน่นอนทั้งหลายทั้งปวงนี้ ซึ่งก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในส่วนของหัวข้อที่เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง ผู้มีวาสนาต่อกันเท่านั้น ก็จึงจะผูกพันต่อกัน ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้น ก็คงอาจจะมีความสงสัย หรือก็อาจจะยังไม่เข้าใจเลยสักทีเดียวกับเรื่องของวาสนาที่มีต่อกัน ก็อย่างเช่นว่าทำไมคนบางคนก็จึงได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ชี้ชวนแนะนำกันไปทำความดี ชวนได้โดยง่ายดาย แต่ทว่ากับอีกหลายต่อหลายคนนั้น ไม่ว่าจะชวนเท่าไหร่ เขาก็ยังไม่ไปอยู่ดี ไม่ว่าจะกล่าวสอนตักเตือน เขาก็ยังคงจะไม่ฟัง หรือต่อให้ดีกับเขา เขาก็ไม่มีวันที่จะดีตอบ กลับคิดว่าเราประสงค์ร้าย ไม่เห็นความดีของเรา และก็ไม่ต้องกังวลหรือไปเดือดร้อนใจอะไรไปครับ ก็เพราะว่าแท้จริงแล้วนั้น คนเราทุกคนนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีบุพกรรมของตนเองด้วยกันทั้งสิ้น จะต้องเคยมีปัจจัยผูกกันทั้งฝ่ายที่เป็นกุศล และฝ่ายที่เป็นอกุศลต่อกันครับ ก็หากว่าเราได้ผูกพันกันมาในฝ่ายที่เป็นกุศลกรรมต่อกัน ก็จะทำให้ได้เป็นกัลยาณมิตรกันครับ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็มีสิ่งที่แม้แต่พระองค์เองก็ไม่สามารถจะทำได้3อย่างด้วยกัน ก็มีบันทึกไว้ในมหายาน และ3ประการที่ว่านี้ ก็คือ 1. พระองค์ไม่สามารถจะโปรดสัตว์ที่ไม่มีวาสนาต่อพระองค์ได้ 2. พระองค์ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ได้ 3. พระองค์ไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์ให้สิ้นไปทั้งหมดได้ครับ ก็จึงขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างเรื่องราวหนึ่ง ที่ก็มีอยู่ในวันหนึ่ง ที่พระศากยมุนีพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมอยู่ แล้วทันใดนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงกล่าวแก่พระอานนท์ว่า อานนท์เธอเอาถังน้ำใบหนึ่งไปในเบื้องหน้า ตามทางจะมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง หมู่บ้านนั้นมีหญิงชราอยู่นางหนึ่งกำลังซักเสื้อผ้าอยู่ และก็ให้เธอจงได้ขอน้ำจากนางกลับมาถังหนึ่ง แต่ก็จงจำไว้ว่า เธอจะต้องแสดงกิริยาที่สุภาพกับนางด้วย พระอานนทเถระก็จึงได้รับคำ แล้วก็นำถังน้ำเปล่าเดินไปตามทางที่พระพุทธองค์ทรงบอก พลางคิดในใจว่า เรื่องเล็กน้อยเพียงแค่นี้ไม่เห็นว่าจะยากเย็นอะไรเลย และพอเมื่อท่านได้ไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้น ก็ได้พบเข้ากับสตรีชราผมขาวนางหนึ่งจริงๆ หญิงชรานั้นก็กำลังซักผ้าอยู่จริงๆ พระอานนท์พุทธอนุชาก็จึงได้กล่าวด้วยปิยวาจา ขอน้ำจากหญิงชรานั้นอย่างสุภาพ แม่เฒ่าแม่เฒ่า ข้าอยากที่จะขอน้ำสักถังจะได้ไหม ทว่าหญิงชรานั้นเมื่อได้พบเข้ากับพระอานนท์อยู่เบื้องหน้า ก็เหมือนไม่รู้ว่าไปโกรธใครมา ไม่ได้หรอก น้ำในบ่อนี้ใช้ได้แต่คนในหมู่บ้านนี้เท่านั้น คนอื่นห้ามตักเชียวนะ ไม่ให้ไม่ให้ แถมก็ยังไล่ตะเพิดพระอานนท์อีกเสียอย่างนั้น และไม่ว่าพระอานนท์ท่านจะกล่าวอ้อนวอนขอนางอย่างไรก็ไม่เป็นผล กระทั่งพระอานนท์ท่านก็เห็นว่าสิ้นหนทางแล้วจริงๆ ก็จึงได้เดินถือถังเปล่ากลับไป เมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็จึงได้แจ้งความตามที่เกิด พระพุทธองค์ก็ทรงพยักหน้ารับ แล้วก็บอกพระอานนท์ให้นั่งลง แล้วก็จึงได้ขอให้พระสารีบุตรไปทำแทน พระสารีบุตรเถระก็จึงได้เดินทางไปกล่าวเช่นเดียวกัน แม่เฒ่าแม่เฒ่า ข้าอยากที่จะขอน้ำสักถังจะได้ไหม ทว่าในครั้งนี้ก็น่าแปลกใจ ก็เพราะว่าสตรีชรานางนั้น เมื่อได้พบเห็นพระสารีบุตรเข้า ก็ทำหน้าเหมือนกับได้พบญาติที่ไม่ได้พบเจอกันมาเนิ่นนาน ทั้งนางก็ยังไม่โกรธ ไม่โวยวาย แถมก็ยังกล่าวตอบด้วยดีๆ ได้ได้เอาไปเลย ตามสบายเลยเจ้าค่ะพระคุณเจ้า มามาเดี๋ยวดิฉันจะช่วยตักน้ำให้ดีกว่า แล้วก่อนที่พระสารีบุตรจะกลับ นางก็กุลีกุจอกลับไปยังบ้าน นางได้รีบกลับไปเอาสิ่งของมาถวายพระสารีบุตรเถระ ให้พระสารีบุตรนำกลับไปอีก เมื่อพระสารีบุตรรับน้ำมาถวายพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงบอกให้พระสารีบุตรนั่งลง ทว่าพระอานนท์ท่านก็เกิดความสงสัยเป็นกำลัง ก็จึงได้ทูลถามกับพระพุทธเจ้า ว่าด้วยเหตุอะไรกัน ก็จึงได้เป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็จึงได้ตรัสตอบไปว่า ที่นางได้ปฏิบัติกับเจ้าทั้งสองแตกต่างกันเช่นนี้ ก็เพราะในชาติอันล่วงมาแล้ว สตรีนางนี้ก็มีสภาพเป็นเดรัจฉาน เกิดเป็นหนูตัวหนึ่ง แล้วนางก็ตายอยู่บนถนน พระอานนท์ในชาตินั้นท่านก็เป็นพ่อค้าผ่านทางมา เมื่อได้เห็นซากของหนูตัวนั้นตายอยู่ ในใจของท่านก็เกิดความรู้สึกสะอิดสะเอียน ก็จึงได้เดินเอามือปิดจมูกแล้วก็จากไป แต่ทว่าก็ตรงกันข้ามกับพระสารีบุตร ที่ในครั้งนั้นเมื่อพระสารีบุตรได้เห็นซากของหนูตัวนั้น ก็ให้บังเกิดจิตเวทนาสงสาร ซ้ำก็ยังเอาซากหนูตัวนั้นไปฝังกลบเป็นอย่างดีอีกด้วย และเมื่อในชาตินี้พวกเจ้าได้พบกันอีกครั้ง สิ่งที่นางปฏิบัติต่อเจ้าทั้งสอง ก็จึงมีความแตกต่างกันเช่นนี้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าว่าเรื่องของจิตนี้มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เราก็จะต้องรอบคอบ ไม่ก้าวล่วงผู้อื่นแม้เพียงความคิด และก็ได้มีอีกเรื่องราวหนึ่งจากมหาปรัชญาปารมิโตปเทศ ที่ได้มีบันทึกเอาไว้ว่า ในครั้งหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระอานนทเถระก็ได้เดินบิณฑบาตในเมืองไวสาลี ในครั้งนั้น พระอานนทเถระท่านก็ได้มองเห็นสตรีอยู่นางหนึ่ง เห็นว่าสตรีนี้ทางยากจนข้นแค้นเป็นที่น่าสงสารเวทนายิ่งนัก ด้วยเหตุนี้ พระอานนท์ก็จึงได้ทูลขอต่อพระบรมศาสดา ขอให้พระพุทธองค์ไปโปรดนาง พระพุทธองค์ก็จึงทรงได้ตรัสว่า เรากับนางนั้นไม่มีเหตุปัจจัยผูกกัน ดังนั้นนางก็จะไม่ศรัทธาในเรา เราไม่สามารถที่จะโปรดนางได้ พระอานนท์ท่านก็ได้รบเร้าอยู่ถึง3 ครั้ง สมเด็จพระบรมศาสดาก็จึงได้ดำเนินไปหานาง และเมื่อพระองค์ได้ยืนต่อหน้าของนาง สตรีนางนั้นก็กลับหันหลังไม่สนใจพระพุทธเจ้า และไม่ว่าพระองค์จะเดินไปต่อหน้านางอีกกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง นางก็จะหันหลังให้กับพระพุทธเจ้าในทุกครั้งไป และถึงแม้ว่าพระพุทธองค์จะได้ทรงแสดงฤทธิ์ให้พระกายของพระองค์นั้นขึ้นมาพร้อมกันทั้งสี่ทิศ สตรีนางนั้นก็ปิดตาเสียไม่มองไม่สนใจพระองค์เลย ในที่สุดพระอานนท์ท่านก็จึงได้ประจักษ์แก่คำตรัสของพระพุทธเจ้า ที่ว่าหากไร้วาสนาต่อกันไร้ปัจจัยผูกพันต่อกัน ก็ไม่สามารถที่จะโปรดกันได้ แม้กับพระพุทธเจ้าเองก็ไม่มียกเว้นครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องของนิทานสอนใจ เรื่องอาจารย์สอนศิษย์ ท่านผู้ฟังครับ และเรื่องราวนี้ก็ได้กล่าวถึงอาจารย์กับลูกศิษย์คนหนึ่ง ผู้เป็นอาจารย์นั้นก็ได้ชวนลูกศิษย์ไปเดินตามชายหาด และก็มีช่วงหนึ่งของการสนทนา อาจารย์ก็ได้ใช้ไม้เท้าขีดเส้นสองเส้นลงบนผืนทราย เส้นหนึ่งนั้นก็เป็นเส้นคู่ขนาน5 ฟุต อีกเส้นหนึ่งก็ยาว3 ฟุตตามลำดับ ผู้เป็นอาจารย์ก็จึงได้กล่าวกับลูกศิษย์ว่า ไหนเธอลองทำเส้นที่ยาว3 ฟุตให้ยาวมากกว่า5 ฟุตให้ดูหน่อยสิ ลูกศิษย์ก็จึงได้หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็จึงได้ตัดสินใจ ลบรอยเส้นที่ยาว5 ฟุตนั้นให้สั้นลง จนมันเหลือเพียง1 ฟุต ด้วยเหตุนี้เส้นที่ยาว3 ฟุตก็จึงได้โดดเด่นขึ้นมา แล้วศิษย์ก็ได้สบตากับอาจารย์ก็พลางขอความเห็นว่า เช่นนี้ใช้ได้หรือยังครับ ทว่าอาจารย์นั้นก็ได้เคกหัวศิษย์เบาๆแล้วก็ได้กล่าวบอกไปว่า การที่เจ้าคิดจะยกตนให้สูงโดยการทำร้ายคู่แข่งนั้นมันก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีเลย ฉะนั้นถ้าอยากจะเลือกใช้วิธีนี้ชีวิตของเธอก็จะมีแต่ความล้มเหลวไม่มีความพัฒนา ทางที่ดีก็คือควรที่จะเลือกวิธียกตัวเองขึ้นโดยไม่ไปลดคนอื่นลง แล้วอาจารย์ก็ได้สาธิตให้ลูกศิษย์ดู ด้วยการขีดเส้น3 ฟุตให้ยาวขึ้นเป็น10 ฟุต แล้วก็จึงได้กล่าวกับลูกศิษย์ไปอีกว่า ก็จงอย่าคิดว่าคู่แข่งของเธอคือศัตรูแต่ให้คิดว่าเป็นครูของเธอที่จะต้องพัฒนาตนเองให้เทียบเท่าหรือดีกว่า เขาก็คือคนสำคัญที่จะทำให้เธอได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม ก็เพราะเขาจะทำให้เราได้รู้ว่าตัวของเราเองนี้มีศักยภาพในการทำงานขนาดไหน นักสู้ที่ดีก็มักที่จะชื่นชมคู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ที่มีความเข้มแข็ง ก็เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอก็จะทำให้ชัยชนะของเขาไม่สง่างาม ฉะนั้นแล้วเมื่อเธอได้พบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและก็มีความฉลาดล้ำ ก็ให้เราได้รู้จักขยับตัวเองขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้น คนที่พยายามจะเลื่อนตัวเองขึ้นไป โดยการกระทำที่เข้าลักษณะฆ่าน้องฟ้องนายและขายเพื่อน ก็ถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายได้แต่ทว่านั่นก็เป็นความสำเร็จที่ปราศจากเกียรติเราไม่อาจจะเอ่ยอ้างได้อย่างเต็มภาคภูมิ การที่เราได้เลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยวิธีการที่ไม่ชอบธรรม กับการเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยปล่อยให้คนอื่นได้ก้าวไปตามวิถีทางของเขาอย่างเสรีนั้น มันก็ย่อมที่จะมีผลลัพธ์ที่ต่างกัน การเลื่อนตัวเองขึ้นไปพร้อมกับลดคนอื่นลง เราก็อาจจะชนะแต่ก็มีศัตรูเพิ่มขึ้น แต่ทว่ากับการที่เราเลื่อนตัวเองขึ้นโดยที่ไม่ลดคนอื่นลง เราก็จะเป็นผู้ชนะพร้อมกับมีเพื่อนแท้เพิ่มขึ้นอีกมากมาย และหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคู่แข่งหรืออดีตศัตรูของเราเองอีกด้วยครับ และหากว่าเราท่านทั้งหลายสามารถจะทำได้ดังนี้ สังคมของเรานั้นก็จะเป็นสังคมแห่งความสำเร็จบนพื้นฐานของมิตรภาพโดยแท้จริงครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ